วันนี้นะคะมินมีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะมาบอกคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ค่ะ
คณะสมาชิกวุฒิสภาค่ะจัดกิจกรรมสัมมนาการดำเนินโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้ชื่องาน หนึ่ง ปี สวพบประชาชน ประชาชนได้อะไร ในวันอังคารที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมหมายเลข สี่ศูนย์สอง ถึง สี่ศูนย์สาม อาคารรัฐสภาเกียรติกาย โดยภายในงานจะมีกิจกรรมการจัดสัมมนาเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดจากสมาชิกวุฒิสภาและประชาชน การจัดนิทรรศการรวมผลงาน สวพบประชาชนในวาระครบรอบหนึ่งปี นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงผลิตภัณฑ์สินค้า โอท็อป ของจังหวัด เจ็ด ภูมิภาค ท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามหรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซเนต ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หรือ Facebook Fanpage วุฒิสภา Call Center ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง ห้าแปดแปดแปด ค่ะ
อืมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ